ประวัติหลวงพ่อพัฒน์ นารโท วัดใหม่ หรือวัดพัฒนาราม จังหวัดสุราษฎร์ธานี หลวงพ่อพัฒน์ นารโท อดีตเจ้าอาวาสวัดใหม่ หรือวัดพัฒนาราม อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นพระเกจิอาจารย์เรืองวิทยาคมที่มีชื่อเสียงโด่งดังแห่งเมืองปักใต้ ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากสาธุชนชาวเมืองสุราษฎร์ธานี และภาคใต้มาอย่างยาวนาน หลวงพ่อพัฒน์ นารโท ท่านเกิดเมื่อวันพุธ เดือน 6 ปีจอ พุทธศักราช 2405 รศ. 81 ในปีที่ 12 แห่งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ณ ตลาดบ้านดอน อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี โยมบิดาของท่านชื่อชุน โยมมารดาชื่อเนียม บิดาของท่านเป็นชาวบ้านดอน ส่วนโยมมารดาเป็นชาวเกาะพะงัน มีพี่น้องร่วมอุทรบิดามารดาเดียวกัน 7 คน หลวงพ่อเป็นคนที่ 5 ครั้งมีพระราชบัญญัตินามสกุล ขณะหลวงพ่ออยู่ในเพศบรรพชิตแล้ว ญาติพี่น้องของท่านได้ใช้นามสกุลว่าพัฒนพงศ์ เมื่อเยาว์วัยได้ศึกษาอยู่กับพระอาจารย์ผ่องแห่งวัดพโยก ศึกษาเล่าเรียนตามเนื้อหาวิชา ซึ่งเป็นที่นิยมศึกษาสืบทอดกันอยู่ในยุคสมัยนั้น ตามควรแก่วัย กล่าวกันว่าเมื่อเติบโตเป็นหนุ่ม หลวงพ่อได้ทำการสมรสกับนางละม่อม อยู่กินกันหลายปี แล้วมีเหตุบางประการทำให้ท่านต้องบวช ระหว่างที่หลวงพ่อบวชอยู่นั้น นางละม่อมภรรยาซึ่งตั้งครรภ์อยู่ ได้คลอดบุตรออกมาเป็นหญิง แต่ได้ถึงแก่กรรมภายหลังคลอดได้ไม่นานนัก ทำให้ท่านต้องตัดสินใจไม่ยอมลาสิกขาของเพศบรรพชิต อยู่ในร่มกาสาพัสเรื่อยมา สำหรับสาเหตุที่ท่านได้อุปสมบท ขณะภรรยากำลังตั้งครรภ์นั้น บ้างว่าความตระหนักรู้เลื่อมใสในหนทางอริยมรรค เกิดความเบื่อหน่ายในฆราวาสวิสัย แต่บ้างก็ว่าเพราะเหตุทางประเพณีหรือความเชื่อ เช่นการบวชหน้าไฟ ในงานศพบุพการี หรือการบนบวชเป็นต้น ครั้นเกิดเหตุบุตรที่เพิ่งคลอดเสียชีวิต ประกอบกับการได้อย่างถึงสัมผัส รับรู้ในความสงบเย็น สว่างและสะอาดของร่มกาสาวพัสตร์ อันมีความเป็นสัปปายะ เปี่ยมเหตุปัจจัยที่เอื้ออำนวยเกื้อกูล สนับสนุนโอกาสแห่งความก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปในทางธรรม จึงทำให้ท่านไม่คิดลาสิกขา คงอยู่ในเพศบรรพชิตต่อไป โดยไม่มีกำหนด หลังจากล่วงเลยเวลาที่ควรลาสิกขาไปนานเข้า นางละม่อมผู้ภรรยาก็ได้ปรารภกับหลวงพ่อ ขอให้ท่านสละเพศบรรพชิต ออกไปครองเรือนใช้ชีวิตครอบครัวดังเดิม แต่หลวงพ่อได้ปฏิเสธ พร้อมกับแจ้งให้ทราบถึงความตั้งใจอันแน่วแน่ ที่จะอยู่ในสมณเพศต่อไปแบบไม่มีกำหนด หลายปีต่อมา นางละม่อมก็ได้แต่งงานใหม่ โดยความอนุโมทนาอันดีของหลวงพ่อ เพราะเป็นการช่วยปลดเปลื้องห่วงผูกพันให้แก่ท่านอย่างสิ้นเชิง ในการอุปสมบทของหลวงพ่อพัฒน์นั้น ท่านอุปสมบทเมื่ออายุได้ 25 ปี ในปีพุทธศักราช 2430 ณ อุโบสถวัดพะโยก โดยมีพระครูสุวรรณรังสี มีเจ้าคณะอำเภอกาญจนดิษฐ์ เจ้าอธิการวัดโพ ตำบลบ้านตลาดบน เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และหลวงพ่อขามวัดบางใบไม้เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า นารโท เมื่อบวชแล้วท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดพะโยก เป็นเวลาหลายพรรษา การออกธุดงค์ เหตุที่หลวงพ่อพัฒน์ได้ออกธุดงค์ในครั้งแรกนั้น เพราะท่านเคยได้รับอุบายธรรมให้ดำเนินจิตในทางที่ถูกต้องจากหลวงพ่อสุข ซึ่งเป็นพระธุดงค์ที่มาจากวัดหัวลำพู เขาพระบาท อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ได้มาปรากฏอยู่ภายในป่าช้าวัดพะโยก เมื่อหลวงพ่อพัฒน์ได้พบเห็นหลวงพ่อสุข ขณะกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ท่ามกลางป่าช้า ก็เกิดความรู้สึกศรัทธาเป็นอันมาก และจากการได้สนทนากับหลวงพ่อสุขนี้เอง ทำให้ท่านเกิดความประสงค์ที่จะได้ออกธุดงค์ ระยะเวลาที่ออกธุดงค์ เรื่องการออกธุดงค์ของหลวงพ่อพัฒน์ มีการธุดงค์อย่างน้อย2ครั้งสำคัญด้วยกัน คือ ครั้งแรก หลังจากพ้นสภาวะของพระนวกะ หรือพระบวชใหม่แล้ว หลวงพ่อได้ออกธุดงค์ไปทางภาคกลางภาคเหนือ แวะนมัสการปูชนียสถานที่สำคัญต่างๆ เช่นพระปฐมเจดีย์ พระพุทธบาท พระพุทธฉาย วัดพระแก้วมรกต และต่างๆ แล้วได้มาหยุดจำพรรษาที่วัดโพท่าเตียน กรุงเทพ เป็นเวลา1พรรษา ก่อนที่จะเดินทางกลับสุราษฎร์ธานี ครั้งที่สอง เมื่อหลวงพ่อลาออกจากตำแหน่งพระครู เจ้าคณะแขวง และพระอุปัชฌาย์ในต้นปีพุทธศักราช 2447 ในครั้งนี้หลวงพ่อธุดงค์ลงไปทางภาคใต้ของประเทศไทย แถบจังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา และภูเก็ต สำหรับระยะเวลาในการธุดงค์ในครั้งที่สองนี้ ท่านใช้เวลาอย่างมากประมาณ 3-4 ปี ในระหว่างการธุดงค์ละแวกภาคใต้ ท่านได้พบสถานที่อันเป็นสัปปายะแห่งหนึ่ง ได้เข้าพักปักกฎเพื่อการบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ระยะหนึ่ง ห่างจากบริเวณที่ท่านปักกฎพอสมควร เป็นหมู่บ้านป่าเล็กๆ ซึ่งท่านได้อาศัยอาหารจากการใส่บาตรของชาวบ้านในหมู่บ้าน หลวงพ่อเคยเล่าให้ผู้ใกล้ชิดฟังว่า เช้าวันหนึ่ง ขณะออกบิณฑบาตไปตามหมู่บ้าน ได้มีสตรีรูปงามนางหนึ่ง นำอาหารมายืนคอยใส่บาตร ในครั้งแรกที่ท่านทอดสายตามองไป ก็ได้เห็นว่าสตรีผู้นั้นมีความงดงามมาก ครั้งเมื่อสตรีผู้นั้นกำลังตักบาตร ขณะหลวงพ่อพิจารณาอาหาร ที่สตรีผู้นั้นใส่บาตร ก็ปรากฏว่า หลวงพ่อได้มองเห็นร่างกายของสตรีโฉมสคลานผู้นั้น เหมือนซากศพ ล้วนแต่เป็นปฏิกูลทั้งสิ้น มีอาการเน่าเฟะเต็มไปด้วยน้ำเหลือง หลังจากการมองเห็นภาพอย่างนั้นอยู่ชั่วครู่หนึ่ง แล้วภาพอันน่าสลดชวนปลงสังเวชก็พลันหายไป จิตซึ่งกำลังนิ่งเฉยสงบก่อให้เกิดปัญญา ตระหนักในความไม่เที่ยงของสังขาร พิจารณาเห็นว่าในหมู่สัตว์ทั้งหลาย เมื่อเกิดมาแล้วล้วนมีความตายเป็นที่สุด จะหาสิ่งใดในร่างกายของคนเรานี้เป็นแก่นสารย่อมมิได้เลย สัตว์ทุกรูปทุกนาม เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องตายเป็นธรรมดา แต่ขณะยังมีชีวิตอยู่ แทบทุกชีวิตมักถูกอวิชชาครอบงำปกคลุมจิตใจจนมืดมิด กระทั่งทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น เห็นไปว่าเป็นตัวกูของกูไปหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ยามที่ได้สัมผัสสิ่งใดเข้าก็จะเกิดความรู้สึกเจ็บ ร้อนอ่อนแข็งไปตามสภาพ เพราะมีความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นมีอุปทานนั่นเอง ครั้นแล้วท้ายสุดก็ล้วนต้องทอดร่างอันน่าเกลียดเน่าเหม็นทิ้งไว้อย่างไร้ความหมายแทบทั้งสิ้น การมองเห็นโฉมงามสครานแต่งตึงด้วยเนื้อหนังอวบอั่น ชวนให้เกิดกำหนัดกระสันลันจวนใจเป็นดั่งซากศพเช่นนั้นย่อมแสดงให้เห็นว่า หลวงพ่อท่านคงได้บรรลุถึงความมีอริยฤทธิ์แล้ว นอกจากความเชี่ยวชาญในเรื่องกสิณ โดยเฉพาะเตโชกสิณ และปัทวีกสิณแล้ว หลวงพ่อพัฒน์ยังเป็นพระภิกษุผู้ทรงคุณพิเศษ ในทางการแพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนโบราณอีกด้วย ในช่วงชีวิตของท่าน หลวงพ่อพัฒน์ได้ใช้วิชาความรู้ความสามารถทางการแพทย์ ในการส่งข้อช่วยเหลือรักษาพยาบาลผู้ป่วยไข้ด้วยโรคต่างๆเป็นอันมาก โดยไม่สนใจใยดีในอามิสสินจ้างใดๆ หรือแม้แต่ความเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียของตัวท่านเอง ก็มิได้คำนึงถึงหวังแต่เพื่อจะได้ช่วยเหลือสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ให้พ้นจากความทุกข์ภัยไข้เจ็บเป็นที่ตั้งเท่านั้น ด้วยความเป็นพระภิกษุผู้ตระหนักรู้เท่าทันเหตุปัจจัยต่างๆ ซึ่งทรงคุณทั้งทางการแพทย์แผนไทย และทรงพลังจิตมหิทธิคุณ เปี่ยมสังฆานุภาพนี่เอง หลวงพ่อพัฒน์ จึงเสมือนหนึ่งเสาหลักที่พักใจ รวมทั้งเป็นที่พึ่งพิงนานาประสงค์ของประชาชนในยุคนั้น หรือแม้กระทั่งผู้คนในยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการดำรงอยู่ในเพศบรรพชิตของหลวงพ่อพัฒน์ นอกจากจะเป็นการช่วยเหลือสืบทอดจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสถาพรอยู่ต่อไป ยังจะเป็นการช่วยเหลืออนุเคราะห์เกื้อกูลแก่ประชาชนได้นานาประการอีกด้วย หลวงพ่อพัฒน์ นารโท เมื่อท่านมีอายุมากขึ้น ท่านได้บุกเบิกสร้างวัดขึ้นมาใหม่อีกแห่งหนึ่ง กล่าวกันว่าที่ดินที่หลวงพ่อพัฒน์ใช้เป็นสถานที่สร้างวัดนั้น แต่เดิมเป็นเขตป่าช้าของวัดพโยก ด้วยพรรษาการที่ไม่ถึง10 พรรษา และด้วยปัจจัยที่ท่านมีอยู่เพียง6 บาท เมื่อครั้งแรกเริ่มสร้างวัด แต่ด้วยบารมีพลานิสงส์อันท่านได้เคยสร้างสมมา ประกอบกับความเป็นผู้มุ่งมั่นมีปณิธาน และเป็นที่นิยมนับถือของราษฎร ดังที่รายงานพระสงฆ์จัดการศึกษามณฑลชุมพร รศ. 118 กล่าวว่า พระพัฒน์เจ้าอธิการเป็นผู้สามารถ และเป็นที่นิยมนับถือของราษฎรในเมืองนี้ ราชกิจจานุเบกษาเล่ม 16 แผ่นที่ 25 หน้า 334 วันที่ 27 กันยายน รศ. 118 หลวงพ่อพัฒน์ซึ่งขณะนั้นยังเป็นภิกษุหนุ่ม ก็สามารถสร้างวัดขึ้นใหม่ได้สำเร็จ เป็นที่รู้จักเรียกขานกันโดยทั่วไปว่าวัดใหม่ ชื่อวัดว่าวัดใหม่นี้คงใช้อยู่ตลอดสมัยของหลวงพ่อพัฒน์ ภายหลังจากท่านมรณภาพแล้ว ได้มีการเปลี่ยนชื่อวัดเพื่อเป็นที่ระลึกถึงท่านผู้สร้างว่า วัดพัฒนาราม เล่าสืบต่อกันมาว่า ในช่วงที่หลวงพ่อพัฒน์กำลังสร้างวัดอยู่นั้น ท่านได้ป่วยเป็นโรคท้องร่วง และมีอาการหนักมาก ประกอบกับการแพทย์ในสมัยนั้นยังมีข้อจำกัดอยู่มาก จึงยากแก่การบำบัดรักษาจะเยียวยาให้หายได้ ครั้นหลวงพ่อพัฒน์ตระหนักถึงอาการที่ไม่มีทางจะแก้ไขของตัวท่าน ก็ได้สั่งให้ศิษย์ซึ่งเป็นพระภิกษุรูปหนึ่ง ดำเนินการกับสรีระอันไร้ลมหายใจของท่าน ในทำนองว่าหากท่านถึงมรณภาพแล้ว ขอให้พระภิกษุรูปนี้จุดเทียนไว้ข้างกายศพ ติดต่อกันไปอย่าให้เทียนดับโดยตลอดเวลา7 วัน 7 คืน หลังจากสั่งความแล้วไม่นาน ท่านก็สงบแน่นิ่งสิ้นลมหายใจ ใครต่อใครที่ได้มาเห็นอาการต่างๆ ก็ลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันทั้งสิ้นว่า ท่านมรณภาพแล้ว เมื่อหลวงพ่อสิ้นลมแล้ว พระภิกษุผู้รับคำสั่งก็ปฏิบัติตามคำหลวงพ่อทุกประการ ได้ทำการจุดเทียนขึ้นสว่างโพลงติดต่อกันอยู่เสมอมิได้ขาด ตลอดเวลา ร่างไร้ลมหายใจของหลวงพ่อนอนแน่นิ่งอยู่เป็นเวลา2 วัน 2 คืน ครั้นพอเช้าวันที่3สิ่งที่เหลือวิสัยเกินกว่าสามัญปกติ ก็บังเกิดขึ้น นั่นคือร่างไร้ลมหายใจของหลวงพ่อ ได้กลับฟื้นคืนชีพมีลมปราณขึ้นมาอีก ด้วยเหตุที่ท่านมีอาการแบบที่ตายแล้วฟื้น ซึ่งเป็นกรณีหายาก จึงเป็นเรื่องชวนพิศวงสงสัยของผู้คนที่ทราบเรื่องเป็นยิ่งนัก ก็ย่อมมีการสอบถามกันพอสมควร โดยเฉพาะเรื่องชีวิตภายหลังความตาย อันเป็นปริศนาที่มนุษย์ทุกยุคทุกสมัยต่างปรารถนา จนเป็นความกระหายใคร่รู้มาเนิ่นนานนับแต่บัพพกาล หลวงพ่อได้เล่าให้ใครต่อใครฟังว่า ยามเมื่อจิตวิญญาณท่องเที่ยวไปในโลกอันเป็นปัสนีของผู้ยังมีชีวิตอยู่ณโลกแห่งกามาวจรใบนี้ ท่านได้เดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง แล้วก็พบกับคฤหาสน์อันโอโถงใหญ่โตและโหฐาน คล้ายประหนึ่งกับสถานพำนักของเจ้าขุนมูลนาย ผู้มั่งคั่งร่ำรวยด้วยอำนาจบารมี ขณะท่านเดินเข้าไปภายในคฤหาสน์หลังงามนั้น คนเฝ้าหรือผู้ดูแลคฤหาสน์ได้แสดงอาการต้อนรับท่านด้วยความนอบน้อมพินอบพิเทาเป็นอย่างยิ่ง กระทั่งท่านสนเท่แล้วเอ่ยถามทำนองว่า นี่เป็นบ้านของใคร พอคนเฝ้าคฤหาสน์ตอบให้ทราบว่าเป็นบ้านของท่าน หลวงพ่อได้ปฏิเสธว่าท่านไม่มีบ้านมีแต่วัด เพราะเป็นสมณะ พร้อมกับคำบอกปฏิเสธ ไม่อาจยอมรับในสิ่งซึ่งไม่ใช่วิสัยแห่งภิกษุภาวะ ท่านก็ถอยหลังกลับออกมาจากคฤหาสน์หลังนั้นในทันที แต่ด้วยความรีบร้อน เท้าได้สะดุดเข้ากับวัตถุบางอย่าง บ้างว่าเป็นธรณีประตู ทำให้ล้มลง แล้วก็สิ้นความรู้สึกไปชั่วขณะ ครั้นมารู้สึกตัวอีกครั้ง ก็ในตอนที่ฝืนคืนชีวิตขึ้นมานั่นเอง เรื่องราวหลังความตายที่หลวงพ่อพัฒน์ได้เล่าสู่ให้ผู้สนใจใคร่รู้ได้ทราบ เป็นมรณานุสติอย่างหนึ่ง ซึ่งช่วยเตือนสติให้ผู้คนได้ตระหนัก ได้ตรึกระลึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิตและสังขาร อันจะช่วยให้คลายจางจากความยึดถือว่า เราว่าของเราลงบ้าง กับจะได้หันมาบำเพ็ญเพียรประพฤติธรรมทำจิตใจให้ผ่องใส และใคร่ครวญวิจัยวิจารณ์ธรรมให้เกิดความเข้าใจ และเท่าทันกับความเป็นจริงของชีวิตและโลก คงเพราะเนื่องจากปฏิเสธคฤหาสน์หลังความตายนี่เอง ในสมัยของหลวงพ่อพัฒน์ ท่านจึงมิเคยสร้างกุฏิที่เป็นอาคารหรูหราและโหฐานปานวิมานสำหรับอยู่อาศัยเลย แม้แต่สักหลังหนึ่ง คงอยู่อาศัยแต่เฉพาะในอาคารที่พอเหมาะพอควร แก่สมณวิสัยจนตลอดชีวิตของท่าน ก่อนมรณภาพหลายปี หลวงพ่อพัฒน์ได้มอบภารกิจหน้าที่ของทางวัด ไว้กับหลวงพ่อเจียวสิริสุวรรณโน พระภิกษุผู้เป็นน้องชายของท่าน ให้เป็นผู้ดูแลบริหารกิจการของวัดแทนท่าน ส่วนท่านก็หามุมสงบในเขตปริมณฑลของวัดใหม่ โดยใช้ศาลาที่พักศพในป่าช้าเป็นที่พำนัก แล้วทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ไปกับการมุ่งมั่นปฏิบัติธรรม บำเพ็ญเพียรภาวนา ทำกรรมฐานวิปัสสนาให้ประจักษ์แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรม รู้กำหนดก่อนมรณภาพ หลวงพ่อพัฒน์ได้บอกให้ศิษย์ผู้ใกล้ชิดทราบถึงการล่วงหน้าว่าวันมรณภาพของท่านคือวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2485 บรรดาศิษยานุศิษย์เมื่อได้ทราบต่างก็ใจคอไม่ค่อยดี เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาคำพูดของหลวงพ่อมักกลายเป็นความจริงทุกประการ บางคนจึงต้องเตรียมใจทำใจไว้ล่วงหน้า แบบว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด แม้มนุษย์สามารถเลือกกระทำสามารถตัดสินใจได้สารพัดอย่าง แต่บางครั้งมนุษย์ก็ไม่อาจฝืนกฎเกณฑ์แห่งธรรมชาติได้ รวมทั้งไม่อาจขัดขืนกฎแห่งกรรม ในวงจรชีวิตอันสลับซับซ้อนเกินกว่าปัญญาปุถุชนจะวินิจฉัยได้ ไม่ว่ายุคใดสมัยใดสรรพสิ่งในโลกามาวจรใบนี้ล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์มีความไม่เที่ยงคงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้และไม่ใช่ตัวตนที่ยั่งยืนตายตัวแต่สรรพสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัยเป็นนิรันดร์ไปหลวงพ่อพัฒน์พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สมถยานิกแห่งลุ่มน้ำตาปีผู้ตระหนักเข้าใจแจ่มแจ้งในไตรลักษณ์เป็นอันดีท่านย่อมมีความพร้อมมีจิตใจอันเบิกบานที่จะดำรงสติคอยรอวินาทีแห่งลมหายใจออกเฮือกสุดท้ายอยู่ด้วยความกล้าหาญมิหวาดหวั่นโดยสงบเย็นและมิได้โหยหาอาลัยอาวรณ์ต่อสรรพสิ่งแม้แต่เพียงเสี้ยวธุลีหนึ่งท่านคงตระหนักชัดเป็นมั่นคงแล้วว่าไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลที่เกิดอยู่หรือตายไปมีแต่ธรรมชาติอันเปลี่ยนแปลไปตามเรื่องของธรรมชาติเท่านั้นเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2485 ท่านเคยบอกศิษย์ใกล้ชิดว่าเป็นวันมรณภาพของท่านจะมาถึง ในคืนก่อนวันนั้นท่านได้บำเพ็ญสมาธิภาวนาตั้งแต่หัวค่ำด้วยความสงบเย็นและสว่างโดยไม่ได้มีความประหวั่นพรั่นพรึงต่อความตายซึ่งท่านตระหนักทราบว่ากำลังย่างก้าวเข้ามาหาอย่างช้าๆแต่หนักแน่นมั่นคงแม้ว่าในยามนั้นสังขารของท่านจักผจญอยู่กับความป่วยเจ็บตามธรรมดาของสังขารที่ต้องร่วงโรยผุพังไปตามกาลเวลาตามกฎแห่งธรรมชาติแต่จิตใจของท่านยังแจ่มใสเบิกบานสงบเย็นและไม่เคยละเว้นจากกิจวัตรประจำวันที่ท่านได้เคยปฏิบัติติดต่อกันมาเป็นประจำคือการบำเพ็ญสมาธิภาวนาเลย กระทั่งเวลาประมาณตีสี่ เมื่อรุ่งอรุณเดินทางใกล้เข้ามาทุกขณะ หลวงพ่อพัฒน์ซึ่งนั่งสมาธิตั้งแต่หัวค่ำ ได้ให้บรรดาศิษย์ช่วยกันพยุงท่านลุกขึ้น ด้วยว่ายามนั้นเรี่ยวแรงของสังขารที่ชราภาพลดน้อยถอยลงตามลำดับ ครั้นท่านผลัดเปลี่ยนจีวรชุดใหม่เสร็จแล้ว ศิษย์ก็ช่วยประคองท่านนั่งลงทำสมาธิต่อไป อันหนึ่ง ก่อนหลับตาลงภาวนา ท่านให้ศิษย์จุดเทียนไว้ที่เบื้องหน้าท่าน พร้อมทั้งห้ามไม่ให้ใครมาส่งเสียงอื้ออึงในที่นั้น และหลวงพ่อได้กล่าวข้อความทำนองว่า ท่านจะทำสมาธิวิปัสสนาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว กล่าวเสร็จท่านก็หลับตาภาวนากำหนดจิตเข้าสู่สมาธิธรรมเป็นลำดับ ครั้นประมาณเวลา 8:43 น.บรรดาศิษย์ที่เฝ้าดูอาการของท่าน สังเกตเห็นศีรษะของหลวงพ่อโน้มเอียงลงมาเล็กน้อย ต่างจากปกติที่นั่งตัวตรง ไม่ไหวติง จึงได้เข้าไปพินิจพิจดูใกล้ๆ แล้วก็ประจักษ์ว่าหลวงพ่อพัฒน์ นารโท ได้ละทิ้งเบญจขันธ์ไปอย่างสงบดุษฎีแล้ว เมื่อตระหนักว่าหลวงพ่อมรณภาพแล้ว แม้จะเคยทราบจากคำบอกเล่าของท่านมาเป็นการล่วงหน้าแล้ว ก็ยังอดที่จะโศกเศร้าอาลัยกันไม่ได้ ในขณะที่กำลังโศกาอาดูรนั้น มีพระภิกษุรอบคอบรูปหนึ่ง ได้ออกไปตามช่างภาพมาบันทึกภาพหลวงพ่อพัฒน์ในท่านั่งสมาธิมรณภาพไว้เป็นอนุสรณ์หลังจากได้ทำการบรรจุศพหลวงพ่อแล้ว ครั้นล่วงเข้าปีพุทธศักราช 2491 พระพินโยเจ้าอาวาสวัดใหม่ในขณะนั้น ได้ฝันไปว่า หลวงพ่อพัฒน์มาบอกว่า ขณะนี้มีตัวแมลงสาบมารบกวนท่านเหลือเกิน ขอให้ทำการโยกย้ายเปลี่ยนสถานที่ใหม่ แรกๆเจ้าอาวาสไม่ค่อยใส่ใจนัก แม้จะฝันในทำนองเดียวกันอีกเป็นครั้งที่สองก็ตาม กระทั่งได้ฝันในทำนองเดียวกันอีกเป็นครั้งที่สาม เมื่อประมาณวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2491 จึงได้ทำการเปิดที่บรรจุศพออกดู ก็พบเห็นแมลงสาบไต่ตอมสรีระของท่านเต็มไปหมด เหมือนกับที่ได้ฝันเห็นไว้ไม่มีผิด นอกจากนั้นยังทำให้ได้ทราบกันโดยทั่วไปอีกว่า แม้หลวงพ่อได้มรณภาพไปแล้วหลายปี ในสภาพการแห่งยุคสมัยที่ยังไม่มีการใช้น้ำยาฉีดศพ เพื่อป้องกันการเน่าเหม็นในระยะแรกของการเสียชีวิต แต่สภาพสรีระของหลวงพ่อกลับไม่เน่าเปื่อยแต่ประการใด คงยังอยู่ในสภาพเดิม โดยมีลักษณะแห้งแกร่งคล้ายหิน ครั้นได้ประจักษ์ดังนี้จึงได้มีการบันทึกภาพไว้เป็นอนุสรณ์แห่งความพิเศษอีกครั้งหนึ่ง สรีระซึ่งไร้ลมปราณสิ้นชีวิตไปแล้วเป็นเวลาหลายปี ก็ยังไม่เน่าเปื่อยผุพังตามธรรมชาติวิสัยของหลวงพ่อพัฒน์นี้ นับเป็นประจักษ์พยานชิ้นแรกๆสำหรับความพิเศษผิดธรรมชาติ ที่ผู้คนส่วนหนึ่งเชื่อว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์อภินิหาร ภายหลังจากนั้นต่อมา ก็ได้มีการจัดการบรรจุสรีระอันไม่เน่าเปื่อยแห้งแข็งประดุจหินของหลวงพ่อพัฒน์ไว้ในศาลาที่หลวงพ่อได้สร้างไว้หน้าอุโบสถ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ได้นำสรีระหลวงพ่อองค์จริงไว้ด้านล่าง แล้วหล่อองค์หลวงพ่อแบบจำลองไว้ด้านบน เพื่อให้ผู้คนที่เคารพศรัทธาได้กราบไหว้ปิดทอง ซึ่งในแทบทุกวันมักจะมีผู้คนเดินทางมากราบไหว้สักการะ และแก้บนกับหลวงพ่อกันอยู่เสมอๆเรื่องราวประวัติของหลวงพ่อพัฒน์ นารโท วัดใหม่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จบลงเพียงเท่านี้ ชอบกรุณากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดที่รูปกระดิ่งให้เราด้วย ท่านจะได้รับการเตือนและรับชมคลิปใหม่จากเราต่อไป พบกับเราได้ใหม่ทาง อิศวะเทวะ แชนแนล สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ